ตามรายงานค่ะระบุว่าการหารือลับระหว่างเจ้าหน้าที่ทหารระดับสูงของสหรัฐกับอิสราเอลในครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ผู้นำสูงสุดของอิหร่านได้ออกมาประกาศคำขู่นะคะ ในขณะที่ทางผู้บัญชาการทหารสูงสุดของอิสราเอลก็ได้หารือกับรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลเพื่อประเมินความมั่นคงในภูมิภาคและความพร้อมในปฏิบัติการทางทหารโดยคาดการณ์ว่าสหรัฐจะสามารถเปิดฉากโจมตีทางทหารต่ออิหร่านได้ภายในสองสัปดาห์และพร้อมเรียกร้องสหรัฐให้ยุติแนวทางการเจรจาและเตรียมความพร้อมสำหรับการโจมตีเป้าหมายในอิหร่านอย่างเต็มที่ค่ะ มีรายงานจาก The New York Times ที่ระบุว่าประธานาธิบดีทรัมป์กำลังพิจารณาถึงทางเลือกนะคะเป็นทางเลือกทางทหารในรูปแบบจำกัดโดยทรัมป์อาจจะเลือกใช้หน่วยรบพิเศษหรือระบบอากาศยานไร้คนขับเข้าโจมตีเป้าหมายแบบเฉพาะเจาะจงในอิหร่านโดยจะใช้ฐานทัพอากาศของประเทศอาเซอร์ไบจันซึ่งเป็นพันธมิตรใกล้ชิดกับอิสราเอลและสหรัฐและมีพรมแดนติดกับทางตอนเหนือของอิหร่านนอกจากนี้ยังอยู่ใกล้กับกรุงเตหะรานซึ่งเป็นเป้าหมายหลักด้วยจึงคาดว่าจะเป็นการใช้เวลาปฏิบัติการที่สั้นและจบได้อย่างรวดเร็ว ขณะที่ชาติอาหรับอื่นๆค่ะต่างก็ประกาศไม่อนุญาตให้สหรัฐใช้น่านฟ้าส่วนเรือบรรทุกเครื่องบินในทะเลอาหรับนั้นอาจจะเป็นเป้าหมายลวงเท่านั้นค่ะ มาดูความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในฉนวนกาซาล่าสุดกันบ้างนะคะอิสราเอลได้ประกาศว่าจุดผ่านแดนราฟาซึ่งเป็นประตูหลักของฉนวนกาซาจะกลับมาเปิดทำการอีกครั้งในวันนี้ค่ะหลังจากที่อิสราเอลนั้นปิดตายจุดผ่านแดนนี้มานานเกือบสองปีเป็นช่วงที่กองทัพอิสราเอลเข้ายึดครองแล้วก็ปิดด่านราฟาฝั่งปาเลสไตน์ตั้งแต่พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะซึ่งนี่ถือเป็นจุดเปลี่ยนผ่านสำคัญที่สุดในรอบสองปีค่ะสำหรับวิกฤตมนุษยธรรมที่เกิดขึ้นในกาซาเนื่องจากจุดผ่านแดนราฟานั้นถือเป็นช่องทางหลักสำหรับการเดินทางเข้าออกของประชาชนและการขนส่งความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมที่ไม่ได้ผ่านดินแดนของอิสราเอลโดยตรง แต่ว่าสำหรับช่วงแรกของการเปิดด่านนะคะก็จะยังไม่ใช่การเปิดเสรีแบบเต็มรูปแบบแต่จะเป็นการเปิดแบบจำกัดและคัดกรองอย่างเข้มข้นซึ่งกลุ่มเป้าหมายลำดับแรกค่ะที่จะได้รับอนุญาตให้เดินทางผ่านจุดผ่านแดนได้ก็คือกลุ่มผู้ป่วยวิกฤตที่ต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วนที่โรงพยาบาลในอียิปต์หรือในต่างประเทศผู้ถือสัญชาติต่างประเทศหรือสองสัญชาติที่ตกค้างอยู่ในกาซารวมถึงนักเรียนนักศึกษาที่มีเอกสารตอบรับจากมหาวิทยาลัยในต่างประเทศรายชื่อผู้จะเดินทางต้องถูกส่งให้ฝ่ายความมั่นคงของอิสราเอลและอียิปต์ตรวจสอบล่วงหน้าอย่างน้อย ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงขณะที่ผู้ชายวัยฉกรรจ์อาจจะต้องถูกตรวจสอบเข้มข้นเป็นพิเศษนะคะหรืออาจถูกปฏิเสธการเดินทางถ้าหากว่ามีประวัติเชื่อมโยงกับกลุ่มติดอาวุธ ส่วนสินค้าค่ะจะเน้นไปที่การขนส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมอย่างเช่นพวกอาหารยาเชื้อเพลิงเข้าไปยังฉนวนกาซาสินค้าเชิงพาณิชย์อาจยังคงถูกจำกัดนะคะเพื่อป้องกันการนำวัสดุที่ใช้ได้สองทางอย่างเช่นวัสดุก่อสร้างเอาไปใช้ในทางการทหาร ส่วนมาตรการรักษาความปลอดภัยค่ะจะเป็นไปอย่างเข้มข้นรวมถึงจัดตั้งระบบตรวจสอบร่วมที่มีนานาชาติหรือหน่วยงานความมั่นคงของอียิปต์และสหรัฐเข้ามาช่วยการันตีความปลอดภัยที่อิสราเอลยอมรับได้ด้วยค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม TNN ข่าวค่ำนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยค่ะ คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการข่าวสดๆ รวมถึงคลิปวิดีโอต่างๆที่น่าสนใจด้วยค่ะ